วิธีการใช้เครื่องรางคทาแห่งการคืนชีพ ในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์คทาแห่งการคืนชีพจะมีผลเพียงครั้งเดียวต่อเกม ถ้าเพื่อนๆเปิดใช้งาน ขณะที่ยังไม่ถูกกำจัดเครื่องรางใบนี้จะไม่ส่งผลอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าถูกกำจัดและก่อนที่จะเปิดเผยบทบาท ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจเปิดเผยเครื่องราง ปรากฏว่าเป็นคทาแห่งการคืนชีพ เพื่อนๆจะไม่ถูกกำจัด เสมือนว่าถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ แต่ผู้ดำเนินเกมจะต้องสุ่มบทบาทใหม่ มาให้เพื่อนๆแทนบทบาทเดิม กรณีที่เป็นมนุษย์หมาป่า ก็จะเสียความสามารถของมนุษย์หมาป่าไปทั้งหมด คทาแห่งการคืนชีพ มอบชีวิตใหม่ แต่ชีวิตใหม่นี้มาพร้อมกับโชคชะตาใหม่ที่ไม่อาจคาดเดา การคืนชีพอาจเป็นทั้งโอกาสและคำสาปจงเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่มาพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ และนี่คือวิธีการใช้เครื่องรางในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ เครื่องรางอันต่อไปจะมีพลังอำนาจอะไร กดติดตามเพื่อรอดูกันไว้ได้เลย แล้วเจอกัน